สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้านะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านใครที่ไม่ถูกไม่ได้ซื้ออย่าเสียใจนะคะ อย่าเสียใจค่ะ หวยมันออกทุกวันที่หนึ่งและทุกวันที่สิบหก มันสร้างกุศลผลบุญมันสร้างคุณงามความดีนะคะ บุญกุศลผลบุญจะตอบแทนเรา ไม่ใช่ชาติหน้าเพราะเดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วค่ะ เปลี่ยนแปลงในยุคในสมัย ไม่มีคำว่าชาติหน้ามีแต่คำว่าเห็นทันตา นะคะ ทุกคนหลายๆคน ค่ะ ที่ถูก ทุกคนหลายๆคนที่ไม่ถูกโดยเฉพาะเลข ศูนย์สามแปด นะคะ เป็นเลขที่พ่อปู่ศรีสุโธน เน้นให้มาสาวดำจำได้งวดประมาณสองงวดที่ผ่านมานะคะ เอาละ เราไม่ต้องเสียใจค่ะเพราะว่า ตาเกี้ยง ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ผู้ใหญ่ใจดี ท่านก็บอกแล้วนะคะว่าท่านจะให้ทุกงวด แต่พ่อปู่แม่ย่าเรานะคะ ของแม่ย่าไพลีนะคะท่าน ท่านทำมือกำกำปั้นแล้วเอาวางบนกันนะสาวดำก็ตีเป็นเป็นศูนย์แต่ท่านทุกครั้งท่านจะพูดนะคะ แต่งวดนี้ท่านไม่ได้พูดเพราะว่าไม่ได้ทำพิธี เข้าทรงขอเนาะพาเพิ่นผ่านล่างเพิ่นเอากำกำปั้น อันนี้หวยออกแล้วถึงตีได้นะคะ กำกำปั้น เอามาวางบนกันสาวดำก็ตีเป็นศูนย์ พอหวยออกแล้วถึงตีว่ากำปั้นก็เป็นศูนย์แต่ท่านเอามาวางไว้บนกันแบบนี้มันก็จะเป็นแปดใช่ไหมคะ <laughs> สาวดำ ท่านแล้วท่านก็ยกมือ แล้วท่านก็ยกมือขึ้นแต่มือมือท่านยกมาท่านก็เป็นกระดิกกระดิกคือท่านลำนะคือท่านลำนะแต่สาวดำก็ตีคือสาวดำไม่ค่อยถนัดนะคะไม่ตีไม่เป็น ถ้าสาวดำตีเป็นก็จะเป็นศูนย์แปดละเมื่อวานเนี่ย นะคะ สาวดำก็ไปตีเป็นศูนย์หก <laughs> นะคะเอาใหม่จ้า ตาเกี้ยงนะคะซึ่ง ท่านก็อยู่ที่สวนธรรมนั่นแหละค่ะท่านเป็น อ่า อามาตย์เป็นคือเป็นทหารมือขวาของพ่อปู่องค์อาจนะคะ นะคะคือที่สวนธรรมสาวดำเนี่ย อันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงและเป็นของจริงนะคะที่มี พ่อปู่แม่ย่าอยู่จริงปู่องค์อาจย่าดอกไม้อยู่มาตั้งแต่สาวดำยังไม่เกิดนะคะที่ว่าลูกสาวสาวดำน้องโอน่ะที่เขาไปเกี่ยวข้าวแล้วงูเหลือมตัวใหญ่เท่าขาเนี่ยรัดรัดรัดขาเขานะคะเขาก็ยืนตัวสั่นคือที่นี่คือท่านคนที่ดูคลิปสาวดำมาตั้งแต่เริ่มต้นก็คงจะจำได้หมดนะคะคนที่ตามชีวิตสาวดำ นะคะที่ตามสาวดำก็จะจำได้ว่าสาวดำที่พูดอะไรนั้นคือพูดจริงค่ะพูดจริงและส่วนมาก สาวดำจะพูดเรื่องที่เห็นกับตาได้ยินกับหูทั้งนั้นค่ะไม่เคยคิดเองเออเองพูดเอง วาดภาพเองไม่มีมโนไปเองไม่มีนะคะนั่นแหละค่ะ ท่านก็พอท่านไปจำศีลหนึ่งปีนะคะแล้วท่านครบตามที่พ่อปู่ศรีสุโธให้ท่านไปตอนที่พ่อปู่ศรีสุโธเข้ามา แล้วก็มามีอาม่าปู่เจ๊ก แม่ย่าไพลี นี่ของจริงค่ะไม่ใช่ว่าสาวดำจะไปพูดเอาเองนะคะไม่ไม่ใช่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละค่ะล้วนแล้วแต่มาให้โชค ลูกหลาน ก็คือสาวดำเป็นลูกหลานของท่าน แล้วก็พ่อปู่สามแปดแปดก็คือสายยานของท่านลูกหลานของท่านเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเลขมันก็มีออกมันก็มีหลุดนะคะแต่งวดนี้ ก็แตกสามตัวนะคะทั้งสามตัว บนทั้งสามตัวล่างเลขแม่แม่ สมุทรปราการก็เข้านะคะสามศูนย์ล่าง นะคะ เลขงวดนี้น้องเพ้นหลุดนะคะ น้องเพ้นหลุด นะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะก็จะมีอยู่เท่านี้แหละค่ะเลขนะคะแล้วก็พ่อปู่สำนะคะพ่อพ่อปู่สำที่อยู่อำเภอ เอ่อ สิรินธรนะคะ อยู่อำเภอสิรินธรแล้วก็เอ่อเอ่อ เอ่อจังหวัดอุบลนั่นแหละค่ะท่านโทรมาแล้วนะคะเดี๋ยวท่านก็จะให้นะคะ นะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะแล้วก็วันนี้ ก็มีอ่า ปู่นะคะ มีปู่ที่โคราชท่านโทรมาค่ะ ท่านโทรมาให้สาวดำ เลยค่ะแล้วของท่านก็ถูกมาตลอดแต่ท่านก็บอกว่าสงสาร สงสารสาวดำมุมนะ กับ เอฟ ซี สงสารมาก อ่าท่านก็เลยได้ให้ความเมตตานะคะ ให้ความเมตตาท่านก็โทรมาให้ วันนี้ท่านจะโทรมาให้อีกนะคะแต่เมื่อเมื่อคืนนี้ อ่า ท่านโทรมาบอกแล้วนะคะ ท่านให้หนึ่งเจ็ด กับ เจ็ดสามสองตัวค่ะของท่านก็จะเข้ามาตลอดนะคะแต่ว่าท่าน ด้วยความสงสาร เอฟ ซี แล้วก็สงสารสาวดำที่ตั้งใจสร้างสวนธรรม ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดนะคะแล้วก็สวนธรรมก็ยังไม่ได้เดินหน้าไปถึงไหนเพราะว่าเลข เอฟ ซี ไม่เข้า เอฟ ซี ก็ไม่มีปัจจัยที่จะส่งให้เนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาและก็เป็นเรื่องจริงด้วยค่ะ นะคะสาวดำก็ ท่านบอกว่าท่านจะ โทรมาประมาณสี่โมงสี่โมงเช้าค่ะแต่ตอนนี้สาวดำออกมาตลาด นะคะมาซื้อกับข้าว ก็เลยถือโอกาสบอกท่านนะคะว่าพ่อปู่ปู่โคราชค่ะท่านบอกว่าท่านชื่อปู่โคราช ท่านให้หนึ่งเจ็ด กับสามเออหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสามค่ะท่านผู้ชม นะคะหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสามค่ะท่านผู้ชม นั่นแหละค่ะคือท่าน ให้มาแล้วนะคะหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสามสองหางค่ะ เดี๋ยวประมาณสักสี่โมงกว่าๆเนี่ยนะคะท่านจะ สาวดำจะโทรไปหาท่านท่านบอกท่านบอกว่า จะ ให้เอาลงช่องเพื่อให้เป็นอ่า เป็นอ่าสะพานบุญนะคะนี่คือพ่อปู่โคราชนะคะของพ่อปู่ซ้ำ อ่าท่านได้แล้วท่านจะท่านจะโทรมาให้นะคะพ่อปู่ซ้ำนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านอย่าลืมนะคะตามเลขสวนธรรมเลขสวนธรรมตามที่สาวดำ สังเกตการมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเลยคือถ้าเข้านี่ก็จะเข้ามาไม่ต่ำจากสี่ห้างวด นะคะแต่ว่ามีมีที่งวดผ่านมาเมื่อเมื่อตอนล่าสุดเนี่ยนะเข้าสองงวดแล้วก็ไม่เข้ามาสองงวด แล้วเนี่ยงวดที่สามก็มาเข้าเนี่ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องท้อค่ะตัวเลขมันมีออกทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกค่ะท่านผู้ชม ท่านไม่ต้องกลัวนะคะ สวนธรรมยังจะตั้งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ สาวดำยืนอยู่นี่ได้ก็เพราะ เอฟ ซี ของสาวดำนะคะทีนี้งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แม้นว่าจะเข้าทั้งสามตัวสองตัวบนสองตัวละสองตัวบนล่างล่างบนสองตัวแล้วก็เข้าสามตัวเนี่ยนะคะ อ่า หลายๆท่านก็ถูกนะคะตามตามที่ขอหมายเลขบัญชีมาเนี่ยนะคะที่สาวดำได้ส่งเลขบัญชีให้นั่นไม่ใช่ว่าเลขออกแล้วสาวดำจะไปส่งให้ท่านนะก็มี เอฟ ซี ขอเลขบัญชีมาค่ะสาวดำก็เลยส่งเข้าให้ในในในไลน์กลุ่มนั่นแหละค่ะ นะคะ อ่ากรุณาให้ให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ อ่างวดหน้ายังมีอีกค่ะพ่อปู่ท่านก็จะทำให้ตามนั้นพ่อปู่ศรีสุโธท่านไปจำศีลนะคะแล้วท่านถึงได้บอกให้พ่อปู่สามแปดแปดที่เป็นร่างของท่านเนี่ย ให้หยิบยกเอาสูตรที่ท่านสอนนะคะเวลาท่าน อ่าลงล่างน่ะท่านจะสอนพ่อปู่สามแปดแปดของเราเนี่ยแหละค่ะท่านสอนให้ทำสูตรเมื่อเวลาพ่อปู่ไม่อยู่ ท่านพูดอย่างนี้ค่ะแล้วก็เป็นจริงดังดังที่พ่อปู่บอกพ่อปู่สาวดำก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะอีพออีพอคือบอกให้ล่างหยิบกระดาษหยิบปากกามา ปู่จะสอนให้เพื่อนว่านะ ที่เพิ่นที่เพิ่นสอนมาแล้วนะคะแต่ท่านไม่ได้สอนสามตัวค่ะที่ท่านทำให้จำได้ไหมคะพ่อปู่สามแปดแปดที่ท่านทำสูตรให้ถูกสี่งวดติดกันจำได้ไหมคะ เสร็จแล้วพองวดที่ห้าไม่เข้าที่หกไม่เข้าแล้วท่านก็ไม่ทำอีกเลย ทีนี้พ่อปู่ท่านบอกสาวดำก็ยังยังคิดในใจว่าเอ๊ะ อีพอแล้ว อีพอปู่ให้มาสองห้าแปดแล้วก็เก้าแปดแล้วก็ แปดหกเนี่ย เพิ่นขึ้นมาบอกให้ล่างว่าหยิบปากกาหยิบกระดาษมาลูกเอ๋ยเออเพิ่นสิสอนให้ เพิ่นสิสอนให้ว่าซั่นเพิ่นก็เว้ากัน จะเสียงพ่อปู่กับเสียงผู้เฒ่าเนาะ เสียงผู้เฒ่าแล้วบัดนี้เสียงไอ้ อ่าอาจารย์เพิ่นก็เสียงนุ่มๆอยู่ค่ะ นั่นแหละค่ะนี่คือเป็นที่มาของที่หวยเข้าสามตัวบนแล้วก็เข้าสองตัว อ่าทั้งบนทั้งล่างน่ะนะคะนี่คือที่มาของสูตรที่พ่อปู่ศรีสุโธทิ้งไว้ให้ล่างทำเพราะพ่อปู่ไปจำศีลนะคะท่านไปจำศีลเป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ เป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านตามต่อนะคะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ นะคะยังไงยังไงก็ต้องถูกงวดนี้แหละนะคะท่านผู้ชมนะคะไม่ต้องท้อไม่ต้องเสียใจค่ะถูกแน่นอนค่ะท่านผู้ชมงวดต่อไปนี้นะคะ ขอให้ท่านโชคดีจ้า